มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 4 ธันวาคม 2540
สวัสดีค่ะ โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ
โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ 359 หมู่ 11 ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ 140 ไร่ 40 ตารางวา
ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 475 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 28 ท่านค่ะ
โดยมีดร.สรวิทย์ ฤทธิ์มนตรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล และนางสาวปิยธิดาดีรักษา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลค่ะ
โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล มีเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม มีอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มไหว้ เป็นมิตร และมีจิตอาสา มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่อย่างพอเพียง โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 บุคลากร องค์ประกอบที่ 1 ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักและเห็นคุณค่าในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงนำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความมุ่งมั่น และสามารถถ่ายทอดประสบการณ์การบริหารจัดการการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สร้างสัมพันธภาพอันดีกับครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนจนเป็นที่ยอมรับ ในการเป็นผู้นำการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา และหน่วยงานอื่นอย่างต่อเนื่อง เช่น การได้รับเชิญไปเป็นวิทยากร การนำครูและบุคลากรทางการศึกษา ไปให้คำแนะนำครูและบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนอื่น เพื่อสร้างเครือข่ายการทำงาน การจัดกิจกรรม นำเสนอภาพความสำเร็จจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ และพัฒนานวัตกรรมบริหารงาน ขสวโมเดล ส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัลทางด้านวิชาการ ดนตรีและกีฬา จนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานอื่น อาทิเช่น ดร.สรวิทย์ ฤทธิ์มนตรี ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 และได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย นางสาวปิยธิดาดีรักษา ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย องค์ประกอบที่ 2 ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายและปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมทั้งใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยมีครูแกนนำจำนวน 25 คน นำเข้าสู่บทเรียน จนเกิดความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้จากการถอดบทเรียนของตนเอง มาจัดทำเป็นสื่อ เพื่อขยายผลและเสริมสร้างหลักคิดพอเพียงให้แก่นักเรียน ครูร้อยละร้อยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีหน่วยการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกรายวิชา และร่วมกันในการขยายผลขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีการประชุมชี้แจง ศึกษาเอกสารจากสื่อต่างๆ ศึกษาดูงานจากสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่าง และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ศึกษาดูงานและจัดนิทรรศการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม จัดนิทรรศการการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ณ โรงแรมพูลแมน จังหวัดขอนแก่น จากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จึงส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความสามารถ มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์มากมาย อาทิเช่น นางวารุณี ถาวรรัตน์ ได้รับรางวัลยุวกาชาดดีเด่น โล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลคุรุสดุดีจากคุรุสภา และรางวัลเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด นายอิสรินทาสวย ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติ นายอนุวัฒน์ พานิพัฒน์ ได้รับรางวัลครูดีเด่น Coding Achievement Award และได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติ นายพลพัฒน์ จินดามีตระกูล ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น นางสาวชยานิต เทียมตะขบ ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น องค์ประกอบที่ 3 นักเรียน มีนักเรียนแกนนำจำนวน 30 คน ที่มีความรู้ ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง เกิดการเรียนรู้หลักปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเห็นผล เห็นคุณค่า และเกิดศรัทธา จนมีนักเรียนที่มีคุณสมบัติอยู่อย่างพอเพียงจำนวนเพิ่มขึ้น สามารถถอดบทเรียน จัดทำฐานการเรียนรู้ และสามารถเขียนเรื่องเล่าการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการเรียนรู้ และใช้ในชีวิตประจำวัน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษา และสู่ภายนอกสถานศึกษา นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยมีนักเรียนแกนนำเป็นหลักในการจัดทำกิจกรรม ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ได้รับรางวัลมากมาย สร้างความภาคภูมิใจให้แก่สถานศึกษา อาทิเช่น ได้รับรางวัลเหรียญทอง 47 เหรียญ เหรียญเงิน 10 เหรียญ และเหรียญทองแดง 3 เหรียญ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย องค์ประกอบที่ 4 คณะกรรมการสถานศึกษา มีนายธนวัฒน์เต็มธนกิจไพศาล เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคนปัจจุบัน คณะกรรมการสถานศึกษา มีบทบาทในการสนับสนุน กำกับ ดูแลและติดตามเป็นวิทยากรภายนอก จัดหางบประมาณในการส่งเสริมสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ มีส่วนร่วม เห็นคุณค่า และมีความศรัทธา ในการสนับสนุนกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา และการขยายผลการขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษา จนเห็นผลชัดเจน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบด้านความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เป็นผู้นำชุมชน เป็นผู้มีจิตอาสาในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ 1 อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล มีอาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องปฏิบัติการ มีแผนการพัฒนาปรับปรุงบำรุงรักษา พร้อมทั้งมีงบประมาณสนับสนุนอย่างเพียงพอ ซึ่งปรากฏในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการพัฒนาอาคาร สถานที่ ทำให้อาคารสถานที่ของโรงเรียนมีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งโรงเรียนยังมีแหล่งการเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา พัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้สามารถใช้งานได้อยู่เสมอ องค์ประกอบที่ 2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และสอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้ ศูนย์รวบรวมข้อมูลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการจัดฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน 2. ฐานการเรียนรู้ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง 3. ฐานการเรียนรู้ไก่ย่างเลิศรส 4. ฐานการเรียนรู้โต๊ะพับอเนกประสงค์บนพื้นฐานความพอเพียง 5. ฐานการเรียนรู้สมาร์ทมิวสิก ฐานทุกฐานมีสื่อประกอบการเรียนรู้ที่พอเพียงกับนักเรียน มีครูผู้รับผิดชอบฐานการเรียนรู้ สามารถอธิบายได้อย่างถูกต้องชัดเจน และมีแผนการจัดการเรียนรู้ของแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม แล้วนำมาพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล มีภาคีเครือข่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยช่วยกันขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ครู นักเรียน เกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนในสถานศึกษา จนโรงเรียนเครือข่ายได้รับการพัฒนาและผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง ได้แก่ โรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัย และโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม องค์ประกอบที่ 2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐ และเอกชน ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้และรับ ในฐานะผู้ให้ เช่น เป็นสถานศึกษาที่จัดอบรมของหน่วยงานราชการต่างๆ เป็นศูนย์กลางการจัดการเรียนรู้ของชุมชน และบุคลากรที่มีความสามารถในการให้ความร่วมมือและช่วยเหลือชุมชน ในฐานะผู้รับ เช่น การได้รับการอำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัยจากจราจร สถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาสวนกวาง งานอนามัยโรงเรียนจากโรงพยาบาลเขาสวนกวาง การจัดการขยะของเทศบาลตำบลเขาสวนกวาง และได้รับคำแนะนำการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากหน่วยงานต่างๆ ภาพความสำเร็จโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น 1. ได้รับรางวัลดีเยี่ยม การดำเนินงานแนะแนวในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 ศูนย์แนะแนวประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น 2. ได้รับรางวัลเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การคัดเลือกสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านกระบวนการใช้กรอบหลักสูตรท้องถิ่นในการพัฒนาผู้เรียน ประจำปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น 4. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นวัตกรรมนักเรียน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา 1 นวัตกรรม 1 โรงเรียน ประเภททักษะด้านวิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น 5. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การคัดเลือกสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพหุปัญญาของนักเรียน ประจำปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น 6. ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ. 7. สถานศึกษาได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปี 2566 ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากผลงานที่ปรากฏ โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการนำพานักเรียนทุกคนสู่การปฏิบัติจริง เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของการจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขต่อไป
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง